สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาลดพิเศษให้ 2 ต่อใน ต้นเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 10 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับ ก็จะราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อเนาะคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิด สิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงในดวงชะตากลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนา จะมี 3 EP EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ EP แรกหมายถึงพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้เร็วนะครับแต่ว่ามันอาจจะแน่นอนหรือไม่นั้นไปอีกเรื่อง ส่วน EP ที่ 2 นี้คือสิ่งที่ได้ช้า แต่ว่ามันจะได้มาพร้อมความมั่นคง ต้องบอกไว้ก่อนว่าช้ากับมั่นคงไม่ได้แปลว่าคนละตัวกันนะ เป็นตัวเดียวกันนี่แหละ หมายความว่า เพราะด้วยความมั่นคงเราจึงต้องช้าต้องคิดให้รอบคอบนั่นเองครับ แล้วถึงจะเกิดความมั่นคงนะ ส่วน EP ที่ 3 ที่ยังไม่พูดถึงก็คือ เป็นรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต อันนี้เราต้องทำความเข้าใจกับมันมากหน่อย ต้องให้ความต้องแก้ไขต้องอะไรไปนะครับ ปกติอ่ะ1กับ2เนี่ยเราจะ คือมันถูกกำหนดมาให้ต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย แต่หมายความว่า1กับ2ไม่ต้องแก้ก็ได้ เพราะเราต้องทำอยู่แล้ว แต่ตัวที่3เนี่ยมันต้องแก้นะครับ EP ที่2เนี่ยเป็น EP ที่เป็นตัวตนของคุณเองนั่นแหละ ดังนั้นจะต้อง ฟังตรงนี้ให้มาก เพราะมันคือความเป็นตัวตนมากที่สุดของตัวเรานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับใน EP นี้ผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูทางทิศตะวันออก เฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่สิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงคือตัวตนของคุณ เองนั่นแหละครับตนุนี่แหละคำว่าตนุแล้วได้ช้าแต่มั่นคงคืออะไร คือคนพิจิกนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว แต่ เป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดกำเนิดที่ต่างจากราศีเมษราศีเมษเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความเร็วอย่างเดียวเลย คือหมายถึงว่าดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารคือความร้อนแรงเร็วอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นราศีเมษที่เป็นราศีที่เป็นต้นธาตุด้วยก็จะยิ่งเร็วไปด้วยนะครับ ใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่น รู้สึกยังไงก็แสดงออกมาโป้งปังแบบนั้นเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าวีนได้วีน แต่คนพิจิกเนี่ยจะไม่ คนพิจิกจะคิดก่อน คือเป็นคนอารมณ์เร็ว ร้อนแรงเร็ว แต่ไม่แสดงออกทันที แต่เป็นคนที่เก็บเงียบเก็บงำเพราะคิดก่อนไงว่ามันไม่สมควรที่จะแสดงออกมาตอนนี้ เราก็จะคิดก่อนเห็นไหมคุณเป็นคนที่ช้าแต่มั่นคงหมายความว่า คืออารมณ์มักจะเสถียรหมายความว่าเป็นคนที่ชอบปกปิด ชอบเก็บตัวชอบ ไม่เปิดเผย ไม่เรียกว่าปกปิดแล้วกันเรียกว่าไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพูดผิดอีกนะครับ คนพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มักไม่ชอบเปิดเผยตัวตนแต่ไม่ได้หมายถึงปกปิดตัวตนนะครับไม่เปิดเผยตัวตนนะครับเป็นคนที่ มีอารมณ์ค่อนข้างเสถียรเรียกคำว่าเสถียรหมายความว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรคิดก่อน เปรียบเทียบก่อนว่ามันจะได้ผลดีผลร้ายฉันถ้าผลดีฉันทำเลยผลไม่ดีฉันรอก่อนอย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็นที่ราศีที่เสถียรหมายถึงว่าเป็นราศีที่มั่นคงความคิดของคุณมั่นคง การตัดสินใจของคุณมั่นคงและการกระทำของคุณก็มั่นคงนี่คือข้อดีแต่ข้อเสียคือคุณจะเก็บอาการเก็บความรู้สึกเก็บความโกรธความน้อยใจความน้อยเนื้อต่ำใจความทุกอย่างเนี่ยไว้ในตัวมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนเครียดและเก็บกดง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ อาจจะมีความอมทุกข์นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวช้าแต่มั่นคงก็คือการทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดความมั่นคงเนี่ยคุณมักจะไปได้ดีคือหมายถึงว่า เช่นจะสร้างตึกคุณจะต้องสร้างรากฐานให้มันแข็งแกร่งก่อนให้มันแข็งแรงก่อนแล้วค่อยต่อเติมขึ้นไปเป็นชั้นบนอันนี้คือถูกต้องที่สุดเป็นราศีที่ใช้การได้ดีนะครับแต่ไม่ใช่แค่ราศีเดียวนะมีหลายราศีมี4ราศีที่เป็นราศีที่มักจะคิดก่อนวางแผนก่อนทำอะไรก็จะ คือไม่ได้ช้าเกินไปแต่หมายถึงฉุกคิดให้เกิด ข้อสรุปแล้วถึงค่อยลงมือทำเพื่อให้เกิดความมั่นคงเป็นราศีที่ดีที่สุดนะครับ4ราศีในตัวตนเท่านั้นนะอย่างอื่นไม่เกี่ยวนะครับหมายถึงการเลือกการคิดการตัดสินใจและการกระทำเนี่ยค่อนข้างดีแต่ถามว่าคนพิจิกใจร้อนมีไหมมีบางคนจะบอกว่าทายผิดแน่เลยว่าเนี่ยฉันใจร้อนมากเลยเกิดพิจิกมันก็ไม่ใช่ทุกคนแต่เราพูดถึงคนส่วนใหญ่จำไว้นะครับการดูดวงแบบภาพรวมแบบเนี้ยที่ไม่ได้เจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยกรุณา make sense ด้วยว่า หรือ common sense เนี่ยต้องใช้ common sense ว่า มันไม่ใช่คุณคนเดียวแต่มันหมายถึงคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มราศีพิจิกหรือคนกลุ่มลัคนาพิจิกเนี่ยครับจะมีนิสัยเนี่ยคละกันหมดเลยมีทั้งคนดีคนชั่วคนทั้ง แค่ไหนได้ดี ไม่ได้ดี จนรวย สมหวังไม่สมหวังพลัดพราก สม อยู่ด้วยกันมีความสุขอะไรเงี้ยบางคนมีความสุขบางคนมีความทุกข์อย่างเงี้ยมันมีหมดนะครับทุกราศี มัน ต้องเข้าใจก่อนนะกลุ่มราศีกับลัคนาเนี่ยมันเป็นแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เรามาจัดอยู่ในหมวดเดียวกันแต่ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นเหมือนกันหมดแต่มันจะได้รับผลกระทบดาวจรเนี่ยเหมือนกันหมดแต่พื้นดวงไม่เหมือนกันจำไว้นะครับการดูดวงเนี่ยอย่าเอาพื้นดวงกับดาวจรมาปนกันเพราะคนที่มีพื้นฐานชะตาชีวิตมาไม่เหมือนกันด้วยดาวพื้นดวงเพราะอายุคุณไม่เท่ากันไงเข้าใจหรือยังอายุคุณยังไม่เท่ากันเลยแล้วมันจะเอาอะไรมาเหมือนกันถูกไหมครับ การคิดการเลือกการตัดสินใจของแต่ละคนยังไม่เท่ากันเช่นคนที่ทำงานแล้วมีความเสถียรในทางความคิดในอารมณ์แต่คนที่เรียนอยู่มันก็ใจร้อนวู่วามอ่ะเพราะว่ามันกำลังเลือดร้อนรุนแรงด้วยฮอร์โมนมันพลุกพล่านถูกไหมครับคนเกษียณแล้วก็เป็นความคิดอีกแบบหนึ่งเช่นคนเกษียณแล้วไม่เอาอะไรละฉันจะเกษียณอย่างเดียวฉันจะรอไปเลี้ยงหลานอยู่บ้านฉันจะไป ปลูกบ้านอยู่ริมน้ำอย่าไปอยู่บนเขานะครับอะไรแบบนี้แต่คนที่ทำงานก็ต้องมุ่งแต่งานไอ้เด็กก็มุ่งแต่เล่นเห็นไหมครับมันไม่เหมือนกันเอาอะไรมาเหมือนกันเข้าใจไหมครับในเมื่อการคิดการเลือกการตัดสินใจของแต่ละคนแต่ละวัยเนี่ยในช่วงวัยอ่ะไม่ต้องเอาอายุหรอกเอาช่วงวัยอ่ะยังต่างกันเลยแล้วผลมันจะเหมือนกันได้ยังไงถูกไหมครับดังนั้นถ้าพูดว่ายกราศีอ่ะอันนี้ไม่จริงไม่มีอยู่จริงเช่นราศีพิจิกได้เกณฑ์จับเงินล้านร้อยล้านพันล้านมันมีครับแต่มันไม่ใช่ทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ด้วยถ้าเป็นกรณีนี้นะเพราะว่าอย่างเช่นจับเงินร้อยล้านพันล้านมันมีแน่นอนแต่มันจะไม่ใช่ตัวเราทั้งหมด ไม่ต้องไปฝันลมๆแรงๆเพราะอะไรดูก่อนว่าเราทำอะไรอยู่เช่นเราทำงานก็เงินเดือนแค่10,000จะได้เงินจับเงินแสนเงินล้านตรงไหนเอาอะไรมาจับถูกไหมครับเราก็ต้องเข้าใจก่อนบริบทว่าการกระทำจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ผลลัพธ์คือรวยร้อยล้านพันล้านแล้วเราทำอะไรอะถึงจะรวยร้อยล้านพันล้านถูกไหมครับดังนั้นเราต้องดูเหตุและผลนิดนึงอย่าเชื่ออย่าปักใจอะไรงมงายอย่าไปอะไรแบบเชื่อซะสุดโต่งขนาดนั้นผมจะบอกว่าหลายคนเนี่ยเวลาดูดวงเนี่ยอย่าเสียศูนย์อย่างมงายนะครับ การดูดวงอย่างงมงายเพราะไม่งั้นจะทำให้วิชานี้เสียแล้วก็จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดและผมก็โดนผลกระทบนั้นด้วยเพราะหลายคนไปงมงายกันมานะครับไปดูคนอื่นมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไอ้ผมก็ต้องมานั่งแก้ตลอดเวลาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเข้าใจดี เอาเป็นว่าอย่าเหมารวมนะครับต่อให้ราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันบางคนบอกเอาแล้วจะดูทำไมในเมื่อมันไม่เหมือนกันดาวจรไงที่เหมือนกันดาวจรหมายถึงผลกระทบรายเดือนนะครับมันเหมือนกันอย่างเช่นมีเกณฑ์อาทิตย์อังคารมาเจอกันในราศีพิจิกกุมลักเนี่ยที่ผมพูดนะครับในเดือนหน้าเนี่ย มันจะต้องเจอเหมือนกันหมดเกณฑ์อุบัติเหตุเจอทุกคนแต่จะหนักจะเบาอยู่ที่การกระทำของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมครับพิจิกรุนแรงเลยก็มีเบาก็มีไม่เกิดก็มี แบบ สูญเสียทุกอย่างก็มีอันเนี้ยมันก็อยู่ที่การกระทำของเราแต่เป็นราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันนี่แหละเข้าใจหรือยังนะครับดังนั้นอย่าเอามาปนกันนะในสิ่งที่พูดมีทั้งเหมือนและไม่เหมือนเป็นเรื่องปกติครับจบอันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนอาจจะนานนิดนึงทีนี้เรามาดูต่อในเมื่อตัวเองเนี่ยคิดเยอะคิดดีแต่มั่นคงนะเสถียรอันนี้เป็นราศีใช้ได้เลยแต่ว่า เล็งไปที่ตรง ภพตรงข้ามเรียกว่าภพปัตตนิปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนคู่สัญญานะครับและรวมถึงคู่ศัตรูได้ด้วยถ้าเปิดมันไปสัมพันธ์กับภพอริมรณวินาศนะครับเอาเป็นว่าคู่ของคุณทั้งหมดที่มีคำว่าคู่เนี่ยครับ มันจะได้ช้าแต่มั่นคงแปลว่าไง คนราศีพิจิกเป็นคนคิดเยอะ ดังนั้นคู่ครองก็ต้องยากถูกไหมอ่ะก็สเปคสูงไงคือสเปคสูงหมายความว่าไม่ได้เลือกเยอะนะคนพิจิกเนี่ยแต่เป็นคนที่ต้องการบางอย่าง something something คือคนเรามันจะ มีสเปคถูกไหมครับแต่สเปคเนี่ยจะบอกว่าสเปคไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายคือคนพิจิกไม่ได้มีสเปคขนาดนั้นแต่ต้องการความพอใจเช่นเขาตอบสนองเรื่องนี้ฉันได้ฉันโอเคเช่น เขาบอกกันมาว่าคนพิจิกเนี่ยบางคนถ้าเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่เนี่ยเพราะด้วยความลำบากของตัวเองมาแต่เด็กเนี่ยเขาจะอยากสบายนั้นเนี่ยคนพิจิกก็จะเป็นคนที่ต้องการคนมา support ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสบายเช่นมีฐานะทางการเงินแต่ยากหน่อยนะบางคนเนี่ย ต้องการเงินไม่พอพอมันตอบโจทย์เรื่องความรักไม่ได้ก็จะไม่เอาหรือมักจะมีปัญหาเรื่องของความรักตามมาก็คือบางคนเนี่ยต้องการตอบสนองเรื่องบนเตียงครับอันนี้ไม่ทะลึ่งนะพูดตรงๆพูดจริงๆพูดแบบจริงจังและซีเรียสเพราะคนพิจิกเนี่ยเกิดมาใน ดวงเมืองดวงโลกเนี่ยเป็นมรณะของดวงโลกมรณะเนี่ยเขาเรียกว่าเพศนะครับเป็นราศีเพศหมายถึงว่าใน12ราศีมันจะแทนอวัยวะทั้งหมดแต่ราศีพิจิกคือเพศนะครับดังนั้นเนี่ย มัน คือบางมีคนมาบอกนะราศีไหนก็ชอบไหมเรื่องพวกนี้คือไม่เกี่ยวคนละเรื่องคือต้องเข้าใจก่อนว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจป่ะครับเราพูดตามหลักวิชาไม่ได้กล่าวหา ไม่ได้กล่าวหาใครรับไม่ได้ออกไปครับ เราพูดความจริงถ้าคุณรับไม่ได้ก็ออกไปคนที่ประเภทรับความจริงไม่ได้เนี่ยนะครับเข้าใจอยู่ว่ามันรับยากแต่ต้องเข้าใจว่ามันคือความจริงนะครับคนพิจิกเนี่ยมักจะต้องตอบสนองเรื่องบนเตียงถ้าไม่ได้ไอ้หลายคนพูดมานะเป็นโหรนะพูดหลายคน อย่างเช่นชอบสะสมชั้นในอันนี้จริงไม่จริงถามตัวเองดูนะครับผมถามมาแล้วจริงนะครับแล้วเขาก็บอกว่าจริงดังนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ถ้าใครปฏิเสธก็ไม่เป็นไรหลอกตัวเองก็ได้ครับไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องเข้าใจตัวเองก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมเนาะของผมแค่มีหน้าที่ถ่ายทอดแล้วก็อธิบายนะครับแล้วก็ช่วยแต่ถ้าไม่อยากให้ช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตามทางใครทางมันนะครับอ่ะ ไอ้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าอธิบายให้ฟัง แล้วก็เรื่องความรักมันจะไปตอบโจทย์เรื่องความรักเพราะตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นเรื่องนี้ไง คือไม่ได้เรียกว่าหมกมุ่นหรอกแต่หมายถึงว่าชอบอะชอบเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าแค่เราไม่จำเป็นต้องแสดงออกในสาธารณะ ใช่ไหมครับถูกปะ แต่หมายถึงเราชอบก็คือเรื่องส่วนตัว ทีนี้มันไปตอบสนองกับพฤษภครับพฤษภผมเนี่ยเกิดราศีพฤษภเนี่ย ก็หมายถึงคนที่มาตอบสนองคุณได้นะครับในลักษณะของคือพฤษภเนี่ยต้องเข้าใจนะผมก็เอ๊ะพฤษภเนี่ยมันหน่อมแนมจะตาย มันจะไปตอบสนองอะไรพิจิกได้อ๋อลืมไปทุกอย่างถ้าดาวอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยครับมันจะบ่งบอกถึงคำว่า ร้อนแรงอ่ะ นั่นแหละมันก็จะตอบโจทย์คนพิจิกได้นะครับก็คือพวกนี้ว่าพฤษภที่ว่าดูหน่อมแนมเนี่ยครับแต่ตามจริงเนี่ยมันเข้าได้กับพิจิกที่สุดแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างเช่นพฤหัสบดีนะใครมีพฤหัสบดีอยู่ในปีมะเส็งเนี่ยครับโดยประมาณนะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอังคารขี่โคนะครับ อังคารเองอยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็เหมือนกันอังคารกับพฤหัสเนี่ยสุดยอดเลยเป็นคนที่มักจะชอบเรื่องพวกนี้แล้วก็ชอบเรื่องของ เจ้าชู้หน่อยๆอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับยังไงก็ ตอบสนองคนพิจิกได้ในจุดนี้เหมือนกันอ่ะต่อไปจบต่อไปสิ่งที่จะได้ช้าแต่มั่นคงอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการงานครับการงานคือกรรมะเนี่ย หมายถึงว่าคนพิจิกเนี่ยมักจะเลือกในสิ่งที่มั่นคงหรืออาจจะต้องเป็นตัวตนจะต้องนู่นนี่นั่นเพราะคนพิจิก มีโลกส่วนตัวสูงจะต้องมีข้อแม้เยอะดังนั้นเนี่ยก็จะต้องตอบสนองเราได้ดังนั้นการงานก็จะต้องเลือกในสิ่งที่เป็นตัวเองเนี่ยยากนิดหนึ่งก็จะไม่ตอบสนองตัวเองยากแต่ทุกอย่างมั่นคงนะครับ ทุกอย่างที่คุณคิดมันจะมั่นคงในอนาคตไม่ต้องกลัวไม่ต้องว่าตัวเองทำผิด มันทำถูกแล้วแต่ควรจะต้องอย่าเร็วคิดดีๆอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองเรื่องความคิดของตัวเองอย่าตัดสินใจด่วนได้แล้วก็ การงานเนี่ยก็คิดให้ดีให้รอบคอบเพราะเราต้องทำกับมันตลอด ที่เราทำงานนะครับก็ต้องเลือกดีๆสุดท้ายก็คือความมั่นคงคือครอบครัวคนพิจิกจะมียากแต่มีแล้วมั่นคงแปลว่าถ้าคุณเลือกถูกคนนะครับมันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างยาวนานเลยดังนั้นเนี่ยคุณต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนอันดับแรกเท่าที่ดูนะคุณต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าคือคุณต้องตั้งโจทย์ว่าตัวเองคือใครและคุณอยากได้อะไรคุณต้องชัดเจนทั้งหมด เอาแค่2เรื่องนี้คือตัวตน กับสิ่งที่คุณอยากได้อะมันต้องแมทกันมันต้องคืออย่าไปเลือกอย่างเช่นถ้าจะเลือกคู่อย่าเอาแค่ว่าเหงามันไม่ได้สำหรับพิจิกเนี่ยมันไม่ได้เพราะถ้าเอาแค่เหงาคุณก็ต้องเปลี่ยนคนเป็นว่าเล่น นะครับก็คือเปลี่ยนไปเลยเรื่อยๆไม่มีความสมหวังในชีวิตหรอกเพราะคุณไม่คิด มันต้องคิดครับถ้าไม่คิดมันตอบสนองเราไม่ได้เพราะคนพิจิกมีความต้องการลึกๆเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันต้องตอบโจทย์ได้ถ้ามันไม่ตอบโจทย์พูดง่ายๆว่ามันต้องใช้งานได้อะคือเขาใช้งานได้หมายความว่ามันต้องได้ เป็นชิ้นเป็นอันอะไรประมาณนี้ก็ไปคิดดีๆแล้วกันอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งในความเป็นตัวตนแล้วคุณจะอยู่ในชีวิตหมายถึงว่าคุณจะอยู่ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ถูกใจไปซะทั้งหมดเพราะคุณเข้าใจตัวตนและเข้าใจจุดมุ่งหมายของตัวเองว่าโกของฉันคืออะไรนะครับทำความเข้าใจดีๆช้าไม่เป็นไรแต่มั่นคงนั้นดีมาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ